ชีวิตล่าสุด จอยทีเคเริ่มใหม่ ทำงานอะไรหลังพ้นโทษ เดินผิดทางกับโบ จำเป็นต้องทิ้งวงไทอัมคิงดอม ล่าสุด จอยทีเคเล่าครั้งแรก ครั้งอยู่ในรั้วสูง หนาวเหน็บรับโทษ 8 ปี หากย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีก่อน มีข่าวดังที่ช็อกวงการเพลงมาก คือข่าวตำรวจจับกุมเอเย่นค้ายารายใหญ่ ซึ่งก็คือนักร้องสาวชื่อดังวงไทอัมคิงดอม จอยพรพันธ์ หรือกรภัสสรรัตนเมธานนท์ และในวันนี้เธอได้รับอิสรภาพแล้ว แม้ว่าในช่วงแรกที่ก้าวออกมาสู่โลกภายนอกภายในเรือนจำ จะมีความกลัวเกิดขึ้นในใจมากมาย แต่สุดท้ายจอยก็สามารถเอาชนะความกลัวได้ และกลับเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม โดยล่าสุดจอยได้มานั่งเล่าชีวิตในเรือนจำ รวมถึงชีวิตหลังออกมาสู่โลกใบเดิมให้ฟังในรายการคุยแซ่บโชว์ จากวันที่ออกมาจากเรือนจำชีวิตเป็นยังไงบ้าง ออกมา 4 ปีแล้ว ชีวิตมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันแรกที่เราก้าวออกมามันค่อยๆมีความกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ กลัวจนไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง เอาตัวเองไปยืนอยู่ในสังคมแบบไหน จะทำอาชีพอะไรเพื่อประคองชีวิตตัวเอง พอหลังจากจบคอนเสิร์ตพี่บอย เราก็เห็นว่าคนไม่ได้รังเกียจเรา เราก็เลยรู้สึกเป็นคนมากขึ้น หลังจากนั้นความกลัวมันก็หายไป ถ้าในปีนั้นไม่มีคอนเสิร์ตพี่บอย ความกลัวความคิดนั้นมันก็ไม่หายไปจากเราหรอก หลังจากที่ออกมาคิดว่าชีวิตจะทำอะไร จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไร แค่อยากให้ตัวเองออกมาแล้วใช้ชีวิตให้มันดี ประคองชีวิตให้มันดีก่อน มีความสุขอยู่ในสังคมที่คนเข้าใจแค่นี้ก็ดีแล้ว เห็นว่ามีงานเขียนด้วย ใช่ค่ะ คือใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำมา เวลานั่งว่างๆ การเขียนมันคือการที่เราจะระบายความรู้สึก และพอเราเขียน เมื่อเราย้อนกลับมาอ่านได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเขียนแล้วเราได้แบ่งปันกับคนอื่น เพื่อมันเป็นประโยชน์ จอยว่ามันจะดีกับคนอื่น วันที่เราเข้าไปใช้ชีวิตในนั้นวันแรกเป็นยังไง วินาทีแรกที่เราก้าวเข้าไป เราจะรู้สึกว่ามันเป็นความแปลกใหม่ มันมีความกลัวความกังวลใจ เพราะมันไม่มีญาติพี่น้องหรือคนคอยรู้จัก เป็นเพื่อนเรา คอยคุยกับเรา เพราะฉะนั้นเราเข้าไปก็จะเจอเพื่อนใหม่ที่มีทั้งคดีความที่ทุกข์ใจ โดยความที่เราเป็นคนมีชื่อเสียง ก็จะเป็นที่สนใจของเพื่อนๆ เขาก็จะเข้ามาถามคดีเป็นยังไง โอเคหรือยัง บางคนเข้ามาก็เอาขนมมาให้กิน แต่ถ้าถามว่าเปิดใจอยากจะมีเพื่อน หรือมีเพื่อนที่เราเล่าให้ฟัง เล่าความทุกข์ของเราให้ฟังนั้น ต้องใช้เวลา 3-4 ปีค่ะ กว่าจะปรับได้ แต่ถ้าถามว่ามีเพื่อนสนิทในนั้นไหม เพื่อนสนิทเยอะมาก เพราะเรารู้สึกว่าเพื่อนที่อยู่ข้างในมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน มันจะมีเพื่อนที่สนิทกันไปเอง จอยจะชอบเข้าไปนั่งเล่นกับเพื่อนที่เป็นรุ่นคุณป้าคุณยาย เขาจะชอบนั่งเหงาๆ เราก็จะเข้าไปแหย่เล่นเขา เพราะเขาใช้ชีวิตวนไปแบบนี้ 5 ปี 10 ปี ที่เราเขียนใน IG ว่าอากาศแบบนี้หนาวมาก ใครมีญาติอยู่ในเรือนจำ ก็ซื้อผ้าห่มถุงเท้าไปฝากญาติๆด้วย คือจอยจะบอกว่าเรือนจำที่จอยอยู่มันก็คือกรุงเทพนั่นแหละ แต่ไม่รู้ทำไมหน้าหนาวมันหนาวเหลือเกิน ขนาดเรานอนห่มผ้า 3-5 ผืนก็ยังหนาวอยู่ดี ไม่รู้ว่ามันเป็นความคิดหรือจิตใจที่ส่งผลให้เราหนาว ยิ่งเทศกาลแบบนี้มันเป็นเทศกาลที่เพื่อนๆ นางหนาวรอญาติ ซึ่งมันก็มีนะ ที่บางคนญาติเขาไม่รู้เลยว่าเขาติดคุกอยู่ในเรือนจำ เขาก็อาจจะอยู่ในนั้นลำบากหน่อย แต่เพื่อนในนั้นก็จะแบ่งปันกัน แล้วที่เรือนจำก็จะมีแจกให้กับคนที่ไม่มีญาติ หลังจากที่เราออกจากที่นี่ไป เราใช้ชีวิตเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าเดิมไหม จากที่ไม่ค่อยแสดงออกกับที่บ้าน ก็จะวิ่งเข้าไปกอดพ่อไปอ้อนเขาไปเล่นกับแม่ ก็จะเข้าไปเล่นกับเขามากขึ้น เพราะเวลาที่เราเสียไป 8 ปี 10 เดือน เราเสียเวลามามากพอแล้ว มันทำให้เราเป็นคนใหม่ เป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่สัมผัสได้มากขึ้น เพราะก่อนหน้านั้นเราแข็งแรงมาก พอวันที่ศาลยกฟ้อง อยากจะวิ่งถอยหลังกลับไปข้างในคืน เพราะเรากลัว กลัวการใช้ชีวิตข้างนอก เพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคิดอยู่เลย